เพราะในการแข่งขันนี่ไม่มีคำว่าพี่น้อง
ใช่ส่วนในนามของเทพนรสิงห์88นั้น
ขออนุญาตอาสารออกมาแล้
ยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวครับแต่แม่น้ำป่าสักที่เสาให้ในปีนี้ร่องน้ำแดงเอาแล้วไว้มาอีกแล้วพยักร้ายไม่มีวันตายเดี๋ยววันใดเขาคือแมวเก้าชีวิตนั่นหรือเทพนรสิงห์88ประวัติไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเป็นแชมป์มาแล้วที่วัดท่าหลวง
ว
3-4 ปีซ้อนมองตามสายตาสิงห์อีสานเหลือผู้น้องไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมาดูสิว่านายกอาจะตามป่าชนิดเทพทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันดูเรือนี้จากบ้านจอมนางอำเภอจุมพลครับหรือว่าจุมพลครับขอประทานอภัยผลวิสัยจังหวัดกระหนองคายนายกอาประหยัดบูชาคุณกับเรือนี้ในนามว่าเทพนรสิงห์88พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายหรือว่า88เนวดายอยู่ในร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีเหลืองเริ่มตีแรงตีแรงแสงหนีมาก่อนแล้
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปสิงห์อีสานของท่านนายกอาบัญญัติบูชากุลกดไปพายไล่ตามติดไล่ติดตามมาดูซิว่าเทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88หนีหนีหนีแล้
ว
ถึงจะเป็นพี่เป็นน้องถึงจะเป็นพี่เป็นน้องแต่ถ้าทำศึกในขณะนี้อย่าสนใจใครทั้งสิ้นเพราะผ่านการถ่ายทอดสดเพราะผ่านการถ่ายทอดสดไอ้
ว
TLB บอกว่าดีที่สุดดีที่สุดก็ต้องไล่เบียดไล่บี้เพราะไม่สนใจเพราะว่าทำท่าเหลือทั้งคู่เหลือพี่และน้องค่อยๆกระเสียดกันขึ้นมา
รักพี่เสียดายน้องรักทั้งสองก็คงยิงกันทุกคนครับเพราะว่าเรือค่ายเดียวกันครับเรือค่ายสิงห์เรียกกันทั้งคู่ก็ไหลเข้าเส้นชัยโดยละมุนละม่อมครับ และแล้วกรรมการก็ยกธงแดง
ครับ
เทพนรสิงห์88เทพนรสิงห์88ชนะครับในเที่ยวนี้
แม่คู่นี้ถ้าเกิดว่าฝั่งขนนใส่เสื้อเหลืองก็นึกว่าเรือคู่แฝดนะครับ มาเหมือน